สวัสดีครับ ในที่สุดมาถึงตอนสุดท้ายแล้วสำหรับการเล่าเรื่อง มหาบุรุษพลิกแผ่นดิน หรือว่าบุรุษบุรพาทำเนียบหลางหยา เรื่องราวจะจบยังไงไปฟังกันต่อเลย เวลาผ่านไปในช่วง 3-4 วันมานี้ลิ่นเฉินนอกจากคอยแกล้งเฟยหลิวแล้ว ก็รักษาทั้งพระเอกแล้วก็เนี่ยเฟิง ในส่วนของพระเอกเนี่ยไม่มีอะไรมาก แค่ให้พักผ่อนอยู่แบบสบายๆนะ อย่าไปเครียดหรือว่าใช้สมองเยอะ มีปัญหาอะไรก็ให้พวกลูกน้องเนี่ยคิดกันเองบ้างก็ได้ ไม่ต้องไปนั่งคิดให้ทุกเรื่องหรอก ส่วนการรักษาเนี่ยเฟิงก็เป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาเซี่ยตงเนี่ยจะต้องกลับไปอยู่ในคุกก่อนที่จะถูกจับได้ แต่ว่าไม่ทันแล้ว สายขององครักษ์เหมินเนี่ยมารายงานว่า ตอนเจ้ากรมอาญาไช่ฉวนเนี่ยนั่งรถอยู่ มีใครไม่รู้ยิงธนูส่งข่าว แจ้งว่ามันมีการสับเปลี่ยนตัวนักโทษ พอไปตรวจดูก็พบว่าเซี่ยตงหายไปแล้ว กลายเป็นสาวสวยที่ไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เลยสอบปากคำอยู่ องครักษ์เหมินกับเซี่ยตงก็ตกลงกันว่า ยังไงเดี๋ยวคืนนี้จะต้องบุกไปช่วยแม่นางกงหยีออกมาให้ได้ นางอุตส่าห์ยอมสลับตัวให้ ไม่อยากจะให้เดือดร้อนไปมากกว่านี้ หมอเทวดาลิ่นเฉินได้ยินก็บอกว่าพวกเจ้านี่นะ ดีแต่ใช้กำลัง ไม่แปลกใจเลยที่เหมยฉางซูเหนื่อยนัก เรื่องแค่นี้เดี๋ยวข้าวางแผนให้ก็ได้ ไม่ต้องใช้กำลังสักนิด หลังจากฟังแผนเสร็จ องครักษ์เหมินกับเซี่ยตงก็เข้าเรือนจำไป พอดีว่าไช่ฉวนมาเห็นก็เรียกให้หยุดไว้ พอเห็นว่าเป็นเซี่ยตงก็แปลกใจนางหนีไปแล้วทำไมกลับมา องครักษ์เหมินก็อธิบายให้ฟัง นางหนีออกไปแต่ว่าบังเอิญคนขององค์ชายเจ็ดจับได้ แต่ทีเนี้ยจะส่งตัวคืนให้ตามขั้นตอน ใช่ฉวนนี่แหละที่จะเดือดร้อน ตอนที่ปล่อยเซี่ยเจียงหลุดไปได้เนี่ยฮ่องเต้ก็คาดโทษไว้แล้ว ถ้ามีคดีสับเปลี่ยนตัวนักโทษอีกเขาโดนหนักแน่ๆ องค์ชายเจ็ดเนี่ยเขาหวังดี เห็นว่าไช่ฉวนเนี่ยเป็นขุนนางน้ำดี ก็เลยให้องครักษ์เหมินเนี่ยแอบเอาเซี่ยตงมาคืน ไช่ฉวนก็ยังไม่ได้เชื่อนะเขาเป็นคนรอบคอบ ก็ถามอย่างละเอียดเลยว่าสลับตัวได้ยังไง เซี่ยตงก็เตรียมคำอธิบายมาเรียบร้อยแล้ว ก็บอกได้หมดเลยว่ามอมเหล้าผู้คุมยังไงปั๊มกุญแจยังไง ส่วนแม่นางกงหยีก็บอกว่าเคยเป็นสายคนหนึ่งของหน่วยสองอาธรรมส่งไปอยู่ที่หอเสียงสวรรค์ แล้วก็เคยติดหนี้บุญคุณเซี่ยตงอยู่ ก็เลยยอมมาสลับตัวให้ จากนั้นองครักษ์เหมินก็ขอรับตัวกงหยีไปจัดการเอง เพราะว่าเอาไว้ที่เนี่ยไช่ฉวนก็ไม่รู้จะจัดการยังไง จะจับขังไว้ก็ไม่ได้ ไม่งั้นจะเท่ากับยอมรับว่ามีการปล่อยให้นักโทษเนี่ยสลับตัวกัน เอาแหละเรื่องราวก็ผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนคนที่ส่งข่าวให้ไช่ฉวน น่าจะเป็นคนของเซี่ยเจียนนั่นแหละ วันเวลาผ่านไปตอนนี้ก็มาถึงเดือน 6 แล้ว องค์ชายเจ็ดก็ได้รับแต่งตั้งเป็นรัชทายาท ช่วง 2 ปีมานี้พวกเจ้ากรมใหญ่ๆถูกปลดตำแหน่งไปเยอะ คนใหม่ๆที่ขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขุนนางน้ำดีที่ไม่ได้เข้ากับฝั่งไหน ส่วนขุนนางเก่าๆที่เคยอยู่ฝั่งอี้อ๋องหรือว่าฝั่งรัชทายาท พวกนี้ปรับตัวเก่งอยู่แล้ว และวิธีการทำงานขององค์ชายเจ็ดเนี่ยก็เข้าใจไม่ยาก ดังนั้นองค์ชายเจ็ดตอนนี้มีอำนาจมากกว่าอี้อ๋องแล้วก็รัชทายาทเนี่ยตอนนั้นซะอีก แต่ท่าทางของเขากลับไม่รู้สึกยินดีเท่าไหร่ไช่ฉวนกับเซินจูเนี่ยก็มองออกสิ่งที่องค์ชายต้องการมากที่สุดน่าจะเป็นการรื้อฟื้นคดีกบฏฉีอ๋องมากกว่าความยากของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าทำยังไงให้ฮ่องเต้ยอมเชื่อว่าฉีอ๋องไม่ได้กบฏเพราะว่าสำหรับฮ่องเต้ในตอนนั้นฉีอ๋องจะกบฏหรือไม่ไม่สำคัญมันสำคัญที่ว่าฉีอ๋องเขามีอำนาจที่ถ้าอยากจะกบฏเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้ฮ่องเต้คนหนึ่งต้องอยู่อย่างหวาดผวาไม่รู้ว่าจะถูกกบฏเมื่อไหร่นี่แหละคือความทรมานที่ฮ่องเต้ในตอนนั้นทานทนไว้ไม่ไหวพอมีเรื่องมาสะกิดนิดนึงก็เลยลงโทษประหารทันทีและด้วยอำนาจขององค์ชายเจ็ดตอนนี้ถ้ามีอะไรทำให้ฮ่องเต้ไม่ไว้ใจเหตุการณ์อาจจะซ้ำรอยเมื่อ13ปีก่อน ส่วนทางด้านพระเอกก็บอกให้พ่อบ้านเนี่ยปิดอุโมงค์ลับซะไม่ต้องใช้อีกแล้ว ตัดภาพไปทางเซี่ยเจียงเขายังอยู่ในเมืองหลวงแล้วก็เส้นสายในเมืองน่ะก็ยังมีอยู่เพียบตอนนี้เขาพักอยู่ที่บ้านคนหนึ่งที่เคยติดหนี้เขาจากการที่พระเอกยอมรับกับเขาเองว่าเป็นคนเก่าแก่ของฉีอ๋องเซี่ยเจียงก็พยายามจะวิเคราะห์ว่าเขาเป็นใครและรอดมาได้ยังไงต้องไม่ใช่ทหารชั้นผู้น้อยแน่ๆในที่สุดเขาก็รู้ข้อมูลมาว่ามันมีเรื่องพิษไฟเย็นทำให้คนหน้าตาเปลี่ยนไปได้แต่ร่างกายอ่อนแอและไอ้ตัวเพลี้ยชนิดนั้นน่ะมันอยู่แค่ภูเขาลูกนั้นเขาก็เลยปะติดปะต่อเรื่องราวได้และคิดว่าพระเอกเนี่ยจะต้องคือหลินซูแน่ๆจากนั้นเขาก็ใช้เส้นสายในวังเขียนจดหมายไปถึงมือสนมเยี่ยแม่ของรัชทายาทคนก่อนนางก็แสร้งทำเป็นป่วยหนักให้ฮ่องเต้เนี่ยมาเยี่ยมแล้วก็ใช้วาทศิลป์ของนางให้ฮ่องเต้เนี่ยยอมดูจดหมายจนได้ ฮ่องเต้ก็ไม่ได้เชื่อหรอกแต่ว่าเรื่องในพิสูจน์ไม่ยากเซี่ยเจียงเนี่ยต่อให้ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็คงไม่มีทางที่จะไปแก้บันทึกในหอตำราหลวงได้ดังนั้นจึงสั่งให้เหล่าบัณฑิตเนี่ยไปค้นตำราแพทย์ทั้งหมดหาคำว่าพิษไฟเย็นว่ามีจริงหรือเปล่าจากนั้นก็ส่งข่าวไปถึงเซี่ยเจียงผ่านทางสายของเซี่ยเจียงนั่นแหละว่าถ้ามั่นใจว่าเรื่องนี้จริงก็ให้มามอบตัวซะ ในที่สุดคืนหนึ่งเซี่ยเจียงก็มาเข้าเฝ้าเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังเขาบอกว่าตั้งแต่พระเอกเข้าเมืองมาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายเบื้องหลังจะต้องเป็นเขาแน่ๆและในจังหวะนั้นเองเหล่าบัณฑิตที่หาข้อมูลอยู่ก็มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยค้นเจอเรื่องราวของพิษไฟเย็นจริงๆฮ่องเต้ก็เอาไปอ่าน วันรุ่งขึ้นฮ่องเต้ก็ดำเนินแผนแบบฉับพลันมีคำสั่งให้องครักษ์เหมิงพักผ่อน3วันไม่ต้องเข้าวังจากนั้นก็เรียกตัวพระเอกเข้าเฝ้าด่วน พอไปถึงในฮ่องเต้ก็ให้ม้วนแขนเสื้อขึ้นแต่ก็ไม่ได้เจออะไร จากนั้นก็เรียกองค์ชายเจ็ดเข้าเฝ้าด้วยแล้วก็เบิกตัวเซี่ยเจียง เซี่ยเจียงก็บอกว่าเขามีความผิดไม่ขอแก้ตัวแต่มีคนผิดยิ่งกว่าแล้วก็ชี้หน้าพระเอกแฉว่าเนี่ยคือหลินซูลูกของแม่ทัพหลินโดนพิษไฟเย็นมาก็เลยหน้าตาเปลี่ยนไปมันกลับมาเนี่ยก็เพื่อจะแก้แค้นแล้วก็ร่วมมือกับองค์ชายเจ็ดด้วยพอพูดมางี้องค์ชายก็คิดได้เขาเคยสงสัยอยู่แล้วว่าพระเอกคือหลินซูหรือเปล่าเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาหาคำอธิบายไม่ได้ว่าทำไมรูปร่างหน้าตาถึงได้ไม่เหมือนเดิม แต่พอรู้ว่ามันมีพิษที่ทำให้คนหน้าตาเปลี่ยนไปได้ทุกอย่างก็กระจ่างพระเอกคือหลินซูจริงๆสหายรักของเขาที่แท้แล้วอยู่ข้างกายเขามาตลอด2ปี แน่นอนว่าองค์ชายต้องเก็บอาการไว้เขาก็บอกว่าเหลวไหลเรื่องไร้สาระแบบนี้ใครจะเชื่อเซี่ยเจียงก็บอกตั้งแต่พระเอกเข้าเมืองมาเห็นได้ชัดเลยว่าเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายแต่ทุกเรื่องในองค์ชายเจ็ดได้ประโยชน์จากอ๋องเล็กชายแดนคนหนึ่งมาสู่ตำแหน่งรัชทายาทได้มันชัดเจนว่าเขาทำงานให้กับองค์ชาย แต่ถ้าเขาไม่ใช่หลินซูมันจะมีเหตุผลอะไรที่เขาเลือกองค์ชายแทนที่จะเลือกอี้อ๋องหรือว่ารัชทายาทที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ในตอนนั้นและดูตอนนี้สิทั้งคู่เนี่ยต่างก็ตกต่ำพระเอกก็บอกว่าเขาเป็นคนบังคับให้อี้อ๋องเนี่ยก่อกบฏเหรอเรื่องทุกอย่างที่อี้อ๋องและรัชทายาททำรู้พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าเขาทำตัวเองทั้งนั้นฝ่าบาทก็รับรู้เรื่องทั้งหมดแล้วองค์ชายเจ็ดเนี่ยไม่ได้ทำร้ายใครเลยท่านกับอี้อ๋องเนี่ยแหละร่วมมือกันใส่ร้ายองค์ชายเจ็ดว่าปล้นคุก และเหตุการณ์บนเขาล่าสัตว์ใครละที่เสี่ยงตายไปขอกำลังเสริมใครละที่คืนตราให้ฝ่าบาทและส่งเสด็จกลับมาในทางตรงข้ามใครละเป็นคนต้นคิดให้อี้อ๋องก่อกบฏแต่วันนี้กลับเอาตำราเล่มนึงมากล่าวหาองค์ชายเจ็ดลอยๆ ซี่เจียงก็บอกเขาอุตส่าห์หนีไปได้แล้วถ้าเรื่องนี้ไม่จริงเขาจะกลับมามอบตัวทำไมเรื่องที่พูดเนี่ยอาจจะเลื่อนลอยแต่ว่าวิธีพิสูจน์มันง่ายๆคนที่โดนพิษไฟเย็นชีพจรจะไม่เหมือนคนทั่วไปให้หมอหลวงมาตรวจดูก็จะรู้ความจริง พระเอกก็บอกงั้นข้ายอมรับก็ได้ว่าเป็นหลินซูแล้วไงต่อมีอะไรยืนยันฝ่าบาทเชื่อหรือเปล่าล่ะสมมุติว่าตรวจชีพจรแล้วมันต่างจากคนอื่นแปลว่าเป็นหลินซูเหรอหรือว่าตรวจแล้วมันปกติแปลว่าไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ข้อพิสูจน์แต่แรกอยู่แล้วถ้าหลินซูจะกลับมาเพื่อแก้แค้นทำไมฝ่าบาทถึงกลับจากเขาล่าสัตว์ได้อย่างปลอดภัยตอนนั้นตราอาญาสิทธิ์ก็อยู่ที่องค์ชายถ้าเขาคิดคดแค่รอสักพักให้อี้อ๋องเนี่ยจัดการฮ่องเต้ก่อนค่อยเอากำลังหนุนเนี่ยไปจัดการอี้อ๋องอีกทีไม่ง่ายกว่าเหรอ องค์ชายก็พูดเสริมมาท่านซูกับหลินซูเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกันสักนิดใครๆก็เห็นอยู่ดีๆเอาตำราเล่มนึงกับการตรวจชีพจรเนี่ยมากล่าวหามันโคตรจะไร้สาระแต่เรื่องที่เจ้ากบฏและแหกคุกเนี่ยมันชัดเจน แต่ที่เจ้ายอมมอบตัวเนี่ยก็เห็นอยู่ชัดๆว่าโจรป่าเนี้ยเจ้ายังอยู่ในเมืองแปลว่าหนีออกนอกเมืองไม่ได้แล้วก็ถูกตามล่าอย่างหนักรู้ตัวว่ายังไงก็ไม่รอดก็เลยสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา มาถึงตอนนี้ฮ่องเต้ก็รู้แล้วว่าเหตุผลของทางฝั่งเซี่ยเจียนเนี่ยสู้ไม่ได้สักนิดก็โมโหใหญ่เลยนะทางด้านเซี่ยเจียนก็เห็นว่าหมดหวังทุกสิ่งแล้วก็เลยจะฆ่าพระเอกแต่ว่าพวกองครักษ์เนี่ยก็จับตัวไปได้ก่อน แต่ก่อนจะไปเนี่ยเขาพูดประโยคสำคัญมาประโยคนึงว่าฆ่าผิดคนดีกว่าปล่อยให้หลุดรอดเขาพูดประโยคนี้ซ้ำๆสำหรับฮ่องเต้ที่ขี้ระแวงแล้วเนี่ยคำพูดนี้โคตรจะมีน้ำหนัก เขาก็เลยกระซิบสั่งเกากงกงนะเอาเหล้ามา2ถ้วยจะดื่มกับพระเอกซะหน่อยแต่ทุกคนเนี่ยเดาได้อยู่แล้วว่าฮ่องเต้จะทำอะไรแน่นอนว่าองค์ชายไม่ยอมพระเอกก็ถามไปตรงๆฝ่าบาทต้องการให้ข้าตายใช่ไหมฮ่องเต้ก็รับมาตรงๆเหมือนกันแล้วก็บอกองค์ชายเจ็ดว่าเพื่อให้ระหว่างเราไม่มีข้อกิดแหนงแคงใจกันจึงต้องทำแบบนี้ในที่สุดพระเอกก็ตัดสินใจหยิบเหล้าถ้วยที่มีพิษขึ้นมาจะกินแต่ว่าองค์ชายแย่งถ้วยเหล้าไปทำท่าจะกินฮ่องเต้ก็ตกใจ องค์ชายก็พูดว่าข้านึกว่าเสด็จพ่อเชื่อใจข้าจริงๆถึงได้ให้ตำแหน่งรัชทายาทที่ไหนได้แค่นักโทษคนหนึ่งมาทูลส่งเดชก็ระแวงแล้วแต่เขาก็ไม่ได้กินนะก็เทเหล้าลงพื้น ในที่สุดฮ่องเต้ก็ยอมปล่อยทั้งคู่ออกมา พอไปแล้วฮ่องเต้ก็ถามเกากงกงว่าเจ้าเชื่อที่เซี่ยเจียงพูดไหมเกากงกงบอกว่าไม่เชื่อเรื่องอื่นเขาไม่รู้แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างองค์ชายเจ็ดกับหลินซูใครที่อยู่ในวังมานานพอก็จะรู้ถ้าท่านซูเป็นหลินซูจริงๆตอนคดีเว่ยเจิงที่เซี่ยเจียงเนี่ยเอาตัวหลินซูไปไต่สวนองค์ชายไม่มีทางยอมแน่ๆ ฮ่องเต้คิดตามก็รู้สึกว่าก็จริง ส่วนทางด้านองค์ชายตอนนี้เขารู้ความจริงแล้วว่าพระเอกคือหลินซูพอนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ต่างๆทุกคำพูดทุกการกระทำมันชัดเจนเลยว่าพอเขาเป็นหลินซูเขาถึงได้ทำแบบนั้น เขาก็ไปหาสนมจิ้งถามว่ามีใครรู้บ้าง ปรากฏว่าทุกคนรู้หมดทั้งหนีหวงทั้งองครักษ์เหมิงทั้งท่านแม่แล้วก็เว่ยเจิงมีแต่เขานั่นแหละที่ไม่รู้สนมจิ้งก็บอกว่าความคาดหวังที่เขามีกับเจ้าไม่เหมือนคนอื่นและนางก็เล่ารายละเอียดเรื่องพิษไฟเย็นให้ฟังแต่ก็ไม่ได้บอกว่าพระเอกจะอายุสั้นนะ เวลาผ่านไปข่าวแม่ทัพเซี่ยเสียชีวิตก็มาถึงเมืองหลวงทางด้านเซี่ยปี้ต้องออกเดินทางไปรับกระดูกท่านพ่อกลับมาคนที่มาส่งเขาน่ะมีแค่อี้จินคนเดียวเขาก็ฝากอี้จินนะว่าให้ไปช่วยเยี่ยมแม่เขาเป็นระยะนะ เซี่ยปี้ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหลายคนมองข้ามความเจ็บปวดของเซี่ยปี้ไปสิ่งที่เขาต้องเสียเนี่ยไม่น้อยกว่าใครตอนนี้เขาไม่มีบรรดาศักดิ์ไม่มีอนาคตพี่น้องก็พลัดพรากแต่เขาไม่มีแม้แต่เวลาจะมานั่งเสียใจเขาต้องจัดการเรื่องวุ่นวายต่างๆทั้งเรื่องในจวนเรื่องบ่าวไพร่เรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวยังต้องดูแลท่านแม่ให้ผ่านคืนวันอันทรมานไปได้ยังต้องจัดการงานศพน้องสาวแล้ววันนี้เขาผู้ซึ่งไม่มี yodyut จะต้องออกเดินทางไกลไปนำกระดูกท่านพ่อกลับมาบ้าน คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นสิ่งที่เซปี้ต้องแบกรับแต่อีจินมองเห็นก่อนจากเขาก็บอกว่าเซปี้เมื่อก่อนข้าออกจะดูแคลนเจ้าเกินไปจริงๆแล้วเจ้าเข้มแข็งกว่าที่ข้าและใครคิด ไม่กี่วันหลังจากนั้นการเดินมีคนร้ายมาลอบโจมตีพระคณิษฐาดีที่ว่ามีคนมาช่วยไว้ก่อนนั่นคือจิ่งลุ่ยบังเอิญว่าเขากลับมาที่เมืองหลวงพอดีแม่ลูกก็นั่งคุยกันก็คิดได้ว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะต้องการจดหมายที่แม่ทัพเซี่ยเขียนก็เลยลองเปิดอ่านดูข้างในเนี่ยเขียนรายละเอียดไว้หมดเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์ใส่ร้ายฉีอ๋องว่าเป็นกบฏทั้งคู่อ่านแล้วก็ตกใจเรื่องนี้มันใหญ่มากมันเกินมือเราก็เลยตัดสินใจนะจะเอาจดหมายไปให้องค์ชายเจ็ดดีกว่า ตัดภาพไปทางพระเอกก็มาหาองค์ชายเจ็ดแต่ว่ามาในฐานะหลินซูก็คุยกันอยู่หลายเรื่ององค์ชายเนี่ยถึงจะโกรธแต่เขาก็เข้าใจแหละว่าทำไมพระเอกถึงได้ไม่บอกความจริงเขาคุยกันไปคุยกันมาในที่สุดก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ สักพักพระคณิษฐาก็มาขอเข้าพบเอาจดหมายมาให้แต่ดูท่าทางของทางพระเอกแล้วก็องค์ชายเหมือนรู้กันอยู่แล้วว่าข้างในเนี่ยเขียนว่าอะไร องค์ชายก็บอกว่าอีกไม่นานจะเป็นวันประสูติเสด็จพ่อขุนนางและเชื้อพระวงศ์จะมาอยู่กันเต็มท้องพระโรงเขาได้เตรียมการคุยกับขุนนางเหล่านั้นไว้เรียบร้อยแล้วรอแต่ให้มีคนเปิดซึ่งจดหมายเนี่ยเป็นลายมือแม่ทัพเซี่ยและท่านอาเนี่ยเป็นฮูหยินของเขาจึงอยากให้ในวันงานท่านนำจดหมายไปอ่านต่อหน้าทุกคน พระกนิษฐาก็ตกใจทำแบบนั้นฮ่องเต้เอานางตายสิตอนแรกนางก็จะไม่เอาด้วยแต่พอนางเห็นท่าทางของพระเอกและองค์ชายก็รู้ว่ายังไงคดีนี้ต้องถูกรื้อฟื้นถ้าผลออกมาแม่ทัพเซี่ยผิดตระกูลเซี่ยทั้งตระกูลจะถูกลงโทษแต่ถ้านางเป็นคนกล่าวโทษเองน่าจะขออภัยโทษได้ซึ่งองค์ชายเนี่ยก็ช่วยรับรองมาว่าสกุลเซี่ยจะได้รับอภัยโทษ ทางจิงลุยเองก็มองออกแล้วว่าที่พระเอกเข้าเมืองมาคงจะไม่ได้มาช่วยใครชิงอำนาจหรอกแต่มาเพื่อล้างมลทินให้กับคนในคดีนี้มากกว่า พระเอกก็ถามจิงลุยว่าไปแคว้นฉู่เป็นไงบ้างจิงลุยก็บอกว่าได้เจอคนใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆพอมองย้อนกลับมาวันเก่าๆรู้สึกเข้าใจอะไรมากขึ้นทั้งคู่ก็ยิ้มให้กันตะกอนที่เคยขุ่นมัวในจิตใจก็เหมือนสลายหายไปด้วยรอยยิ้มนั้น ในที่สุดก็มาถึงวันคล้ายวันประสูติก็คือวันเกิดฮ่องเต้นั่นแหละขุนนางและเชื้อพระวงศ์มากันเพียบองค์ชายเนี่ยยังจัดที่ให้พระเอกเนี่ยเข้ามานั่งด้วยทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วพอถึงกลางงานพระกนิษฐาก็เข้าเฝ้าแล้วก็หยิบจดหมายมาอ่านประกาศความผิดของแม่ทัพเซี่ย ฮ่องเต้ก็โมโหจัดนะสั่งให้พวกองครักษ์เนี่ยโยนนางออกไปแต่ว่าองครักษ์เหมิงเนี่ยไม่ยอมขยับในที่สุดพระกนิษฐาเนี่ยก็สามารถอ่านได้จนจบจากนั้นพวกขุนนางต่างๆก็ทยอยกันออกมาขอให้มีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาไต่สวนใหม่ ทั้งองครักษ์เหมิงทั้งหนีหัวนะก็ออกมาแม้แต่เสด็จอาก็เอากับเขาด้วยฮ่องเต้เนี่ยถูกกดดันอย่างหนักก็โมโหจนแทบจะเป็นลมไม่มีใครอยู่ข้างเขาเลย ขุนนางเนี่ยก็ต่างยกเหตุผลมาไม่ว่าจะโดยแง่ไหนมันสมควรให้มีการสอบสวนใหม่ พ่อของอี้จินเนี่ยก็ฝีปากคมกล้าฮ่องเต้ไม่รู้จะเถียงยังไงปิดท้ายองค์ชายเจ็ดก็ออกมาด้วยตอนนี้ฮ่องเต้รู้แล้วว่าองค์ชายเจ็ดมีอำนาจมากกว่าเขาซะอีกเมื่อเจอกดดันขนาดนี้ในที่สุดฮ่องเต้ก็ต้องยอม เวลาก็ผ่านไปนะการรื้อฟื้นคดีนี้เป็นงานใหญ่เกี่ยวพันมากมายประชาชนต่างให้ความสนใจอย่างมากจึงต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบซึ่งการทำให้เนี่ยเฟิงกับเว่ยเจิงที่เป็นพยานปรากฏตัวอย่างเหมาะสมดูเป็นธรรมชาติก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าพระเอกเนี่ยไม่ต้องเปลืองสมองเลยสักนิดทุกอย่างเนี่ยองค์ชายเจ็ดแล้วก็เหล่าคนสนิทของเขาช่วยกันจัดการทั้งหมด พระเอกจึงใช้เวลาไปกับการคอยห้ามนะไม่ให้ลิ่นเฉินเนี่ยแกล้งเฟยหลิวมากเกินไปแต่ทางเฟยหลิวเองก็แกล้งลิ่นเฉินกลับเหมือนกันแต่ก็แกล้งกันไปแกล้งกันมาสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเฟยหลิวเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ในที่สุดพอมาถึงเดือน10คดีก็คลี่คลายทางราชสำนักก็ประกาศราชโองการมา3เรื่อง1คือให้ยกเลิกความผิดฉีอ๋องและแม่ทัพหลินรวมถึงขุนนางที่เกี่ยวข้อง2คือย้ายหลุมศพฉีอ๋องสนมเฉินและคนอื่นๆในราชวงศ์เข้าสู่สุสานกษัตริย์ฟื้นฟูตำแหน่งให้กับผู้รอดชีวิตแล้วก็ชดเชยให้กับครอบครัวที่สูญเสีย3คือเซี่ยเจียนและคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดนี้ให้ประหารทั้งหมด วันต่อมาพระเอกก็นั่งอยู่ในบ้านนะเขาไม่ค่อยจะขยับตัวไปไหนมาหลายวันแล้วทางด้านลิ่นเฉินก็รู้ว่าพระเอกเนี่ยทนอยู่ในร่างกายที่แสนจะอ่อนแอเนี่ยมานับ10ปีก็เพื่อจะทำคดีนี้แต่ตอนนี้มาหมดห่วงแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวอาการจะทรุดแต่ตอนนี้เขาดูออกพระเอกเองก็พยายามจะประคองตัวไว้เพราะเขารู้ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังดีใจกับการรื้อคดีสำเร็จถ้าเขาตายตอนนี้จากเรื่องสุขเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องเศร้า ลิ่นเฉินก็บอกว่าไม่ต้องไปคิดหรอกว่าจะอยู่ได้อีกกี่วันหรือว่ากี่เดือนกลับเขาหลางหยากับเขาดีกว่าระหว่างทางเนี่ยก็ค่อยๆแวะเที่ยวไปที่นู่นที่นั่นที่นี่พาเฟยหลิวไปชมทิวทัศน์ต่างๆสุดท้ายจะถึงเขาหลางหยาหรือไม่ก็ไม่ต้องไปคิดหรอก พระเอกก็ตกลง แต่ว่า2วันหลังจากนั้นมีรายงานด่วนหลายฉบับส่งมากองทัพ100,000ของต้าอีบุกชายแดนตีเมืองกุ่นโจแตกทัพเรือของตงไห่เนี่ยก็ยกพลขึ้นบกบุกตีเมืองชายฝั่งหลายแห่งแคว้นเยี่ยนเนี่ยก็ส่งทหารม้ามา50,000ประชิดฐานโจแคว้นฉู่ก็ยกทัพมาจากทางใต้องค์ชายก็เรียกประชุมใหญ่ขุนนางฝ่ายการเมืองก็เสนอแนวทางต่างๆอย่างแข็งขันแต่ปัญหาคือขุนนางฝ่ายทหารในช่วง13ปีมานะตั้งแต่เสียฉีอ๋องแม่ทัพหลินแล้วก็กองทัพอัคคีแดงไปก็เหลือแต่กองทัพของหนีหวงที่ยังแข็งแกร่งอยู่นอกนั้นพวกแม่ทัพเก่าๆก็แก่กันแล้วต่างก็อ้างนั่นอ้างนี่ไม่มีใครอาสาออกรบเลยพอองค์ชายจะไปเองทุกคนก็คัดค้านอีกก็เลยมาคุยกับพระเอกแล้วก็หนีหวงพระเอกก็บอกว่าองค์ชายเนี่ยไปเองไม่ได้อยู่แล้วไม่งั้นฮ่องเต้เนี่ยจะยึดอำนาจคืนแล้วพระเอกก็เสนอเว่ยเจิงเนี่ยถนัดทางน้ำก็ให้ไปตงไห่ส่วนทางใต้ให้หนีหวงไปรับศึก ทัพม้า50,000ของแคว้นเยี่ยนก็ให้เนี่ยเฟิงไปจัดการถึงเขาจะพูดไม่ได้แต่ให้เซี่ยตงไปเป็นปากแทนได้ส่วนทัพต้าอีทัพใหญ่สุดจากทางเหนือ องค์ชายไปเองไม่ได้ก็ให้องครักษ์เหมือนเป็นแม่ทัพส่วนพระเอกเนี่ยเป็นกุนซือแน่นอนว่าองค์ชายไม่ยอมหนีหวงก็ไม่ยอมแต่พระเอกบอกว่าความอยู่รอดของประเทศชาติมันสำคัญกว่าชีวิตของเขาคนหนึ่ง องค์ชายก็เถียงไม่ได้ก็เลยบอกว่าหากท่านหมอของพระเอกยอมให้ไปเขาถึงจะให้ไป พระเอกก็เลยไปคุยกับลิ่นเฉินลิ่นเฉินก็ไม่ยอมเหมือนกันนี่ใกล้หน้าหนาวแล้วแถมขึ้นเหนือไปแบบนั้นยังไม่ทันได้ทำประโยชน์อะไรนะพระเอกจะตายซะก่อนแต่พระเอกรู้ว่าลิ่นเฉินเนี่ยมียาพิเศษอันหนึ่งกินเข้าไปร่างกายจะกลับมาแข็งแรงแต่ว่าผ่านไป3เดือนมันจะกลายเป็นยาพิษ แต่นี่คือโอกาสที่เขาจะได้กลับไปเป็นหลินซูลิ่นเฉินก็บอกว่าเขาไม่รู้จักหลินซูสหายที่เขาลำบากแทบตายเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อมันคือเหมยฉางซู พระเอกก็บอกว่าเหมยฉางซูเนี่ยทำหน้าที่จบแล้วตอนนี้ประเทศชาติขาดคนและเขาถนัดการรบทางเหนือที่สุดให้เขาได้เป็นหลินซูเถอะให้ได้ไปในสนามรบไปในที่ที่เป็นของเขาจริงๆลิ่นเฉินก็คิดหนักเขาไม่รู้จักหลินซูเขารู้แต่ว่าเหมยฉางซูเป็นสหายที่มีค่าสำหรับประมุขหลางหยาอย่างเขาการจะหาสหายสักคนที่มีสติปัญญาทัดเทียมกันคุยกันเข้าใจมันเป็นเรื่องที่ยากแสนจะยากแต่ในเมื่อเจ้าตัวจะเป็นหลินซูให้ได้ในที่สุดลิ่นเฉินก็ยอมและเขาก็จะไปด้วย พระเอกบอกทิ้งท้ายว่าเจ้ามาบอกว่าไม่รู้จักหลินซูแต่เมื่อเจ้าได้รู้จักเจ้าจะไม่ผิดหวัง พอลิ่นเฉินไปหนีห่วงก็เดินออกมาที่แท้แล้วนางยืนฟังอยู่ก็ได้ยินทั้งหมดนางก็รู้ว่าห้ามพระเอกไม่ได้ก็เลยไม่ได้ห้าม ถึงวันออกเดินทางพระเอกก็ต้องเดินทัพไปทางเหนือส่วนหนีห่วงต้องลงใต้จากการคราวนี้คงจะไม่ได้เจอกันอีกทั้งคู่ก็ร่ำลากันเป็นครั้งสุดท้าย เวลาผ่านไปการศึกก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทัพข้าศึกเนี่ยแตกพ่ายกลับไป ศึกครั้งนี้ได้ก่อเกิดคลื่นลูกใหม่ในวงการทหารจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นกำลังหลักของแผ่นดินต่อไป จือรุ่ยกับอี้จิงก็ทำผลงานได้ดี แล้วก็ได้รับความดีความชอบ ส่วนทางใต้เนี่ยแม่นางกงหยี่ก็นำจดหมายจากทางเหนือส่งไปถึงหลีหวงด้วยตัวเอง ซึ่งหลีหวงก็รู้ว่านี่คือจดหมายฉบับสุดท้ายของหลินซู ตอนนี้ลายมือกลับมามีแรงเหมือนตอนเป็นหลินซูจริงๆแล้ว วันเวลาก็ผ่านไปอีก เฟยหลิวกลับไปอยู่หลางหยากับลิ่นเฉินตามเดิม ถิงเซินลูกของฉีอ๋องก็ได้เป็นลูกบุญธรรมขององค์ชายเจ็ด ไม่นานจากนั้นชายาขององค์ชายเจ็ดก็คลอดพระโอรส แต่3 วันให้หลังฮ่องเต้เสด็จสวรรคต องค์ชายเจ็ดก็ได้ขึ้นบัลลังก์อย่างสวยงาม เขาเป็นฮ่องเต้ที่ประชาชนและเหล่าขุนนางให้ความเคารพนับถือ การบริหารแผ่นดินจึงเป็นไปอย่างมีเอกภาพ ทุกอย่างเจริญรุ่งเรือง แต่เขาไม่เคยลืมสหายรักของเขาที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ ในช่วงเวลาแค่2 ปี จากแผ่นดินที่เต็มไปด้วยขุนนางช่อฉน ทหารอ่อนแอ ฮ่องเต้หวาดระแวง กลายเป็นแผ่นดินที่มั่นคงในทุกด้าน เพราะว่าชายคนนั้นอยู่เบื้องหลัง เรียกได้ว่าเขาเป็นมหาบุรุษพลิกแผ่นดินจริงๆ เอาล่ะจบไปแล้วกับเรื่องมหาบุรุษพลิกแผ่นดิน เรื่องนี้จะออกแนวเป็นการวางแผนชิงอำนาจ อาจจะไม่ได้มีบทบู๊มันๆหรือว่ามีอะไรหวือหวา คงจะไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบแนวนี้ แต่ผมเห็นว่าเวลามีคนถามถึงซีรีส์คุณภาพ ก็มักจะมีคนพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ก็เลยหยิบยกขึ้นมาเล่าให้ฟัง ซึ่งที่เล่าไปเนี่ยผมก็ผสมข้อมูลทั้งในส่วนของซีรีส์แล้วก็ในส่วนของนิยายเนี่ยเข้าไปด้วย ซึ่งซีรีส์ชุดนี้ก็ถือว่าทำได้ใกล้เคียงนิยายมากๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าที่ผมเล่าไปเนี่ยมันก็จะเป็นฉบับที่ย่อลงมามากๆ ตัดรายละเอียดหลายอย่างออกไป ผมว่าความสนุกเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการวางแผนชิงอำนาจ แต่มันเป็นเรื่องความผูกพันของตัวละคร ความเสียสละที่มีให้กันอะไรพวกนี้มากกว่า เสียดายที่พอมาเล่าแบบย่อๆแบบนี้มันจะต้องเน้นไปที่เนื้อเรื่องเพื่อให้มันกระชับทำให้ไอ้ความผูกพันหรือว่าความน่ารักของตัวละครต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้นำเสนอออกมาเท่าที่ควร ดังนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะให้ไปดูแบบตัวเต็มนะ จะได้รายละเอียดความรู้สึกของตัวละครต่างๆมากขึ้น ปิดท้ายผมก็ขอถามเหมือนเดิมนะเวลาเล่าเรื่องจบว่าชอบฉากไหนแล้วก็ชอบตัวละครไหนกันบ้าง สำหรับผมเนี่ยผมชอบฉากที่หนีหวงรู้ความจริงว่าพระเอกคือหลินซูคู่หมั้นของนาง ส่วนตัวละครเนี่ยผมชอบอี้จินกับอีกคนหนึ่งก็เฟยหลิว เสียดายที่ตอนเล่าเนี่ยไม่มีเวลาที่จะได้นำเสนอไอ้ความน่ารักของตัวละครนี้สักเท่าไหร่ อะไรถ้าชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ก็ฝากกดไลค์หรือว่าใครยังไม่ Subscribe ก็กด Subscribe ได้นะ หรือว่าคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำได้นะครับสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ